เรื่องเล่าจากรามายณะตอนที่สอง ในตอนที่แล้ว เราได้เล่ากันถึงเรื่อง ฤาษีวิศวามิตรพาพระรามและพระลักษณ์ เพื่อไปปราบอสูรอย่างอาสม ท่านฤาษีมิได้กล่าววาจา สองเจ้าชายเงียบกริบ และเดินตามฤาษีมา ครั้งตกเย็นได้เดินทางกันมาถึงฝั่งใต้ของแม่น้ำสรายุ แม้รูปลักษณ์น่าเกรงขามยิ่ง มหาฤาษีกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่า ราม จงกอบน้ำไว้ในมือเจ้า เราจะสอนมนตราและอธิพลมนตราให้ เพื่อความหิวกระหายและเหนื่อยอ่อน จะไม่อาจกล้ำกลายระหว่างประกอบภาระหน้าที่ได้ เมื่อพระรามเดินเข้ามาหา ท่านมุนีจึงวางมือลงบนเกศาสีเข้มของศิษย์ มนต์ทั้งสองบทเป็นธิดาของพรหมเทพ เรามิเห็นผู้ใดในสามโลก เหมาะจะรับมนต์ทั้งสองนอกเหนือไปจากเจ้า ท่านมุนีจ้องหน้าพระรามครู่หนึ่ง ก่อนท่องมนตราทั้งสองบท มนตราศักดิ์สิทธิ์หมุนติ้วราวฝูงนก ที่บินวนล้อมรอบบุคคลทั้งสอง พระลักษณ์รู้สึกเห็นคล้ายกับมันบินเหินลงไปในลำคอพี่ชาย ราชบุตรองค์โตนั่งนิ่ง ท่องมนต์ตามท่านฤาษี ทุกชีวิตที่รายรอบล้วนเงียบกริบ นิ่งฟังบทสวดมหัศจรรย์ หลังพระรามรับมนต์ทั้งสองบท ร่างของพระรามก็สะท้อนขึ้นลงด้วยจังหวะลมปราณที่แปลกไปกว่าเดิม ฤาษีอาวุโสได้สอนมนต์ทั้งสองบทแก่พระลักษณ์เช่นเดียวกัน สองพี่น้องจึงกราบทูลบูชาพระมุนีเป็นมหากุรุของตนนับแต่บัดนั้น ทั้งสามเตรียมตัวนอน ราชบุตรหาใบหญ้ามาปูเป็นที่นอนนุ่มสบายให้ครุฑและตนเอง อย่างคล่องแคล่ว คล้ายเคยกระทำมาเป็นกิจวัตร เมื่อฤาษีอาวุโสเอนกาย เจ้าชายทั้งคู่จึงล้มตัวลงนอนข้างกันบนผืนหญ้าครั้งแรก หลับไหลอย่างรวดเร็วภายใต้ทะเลดาว รุ่งขึ้น ฤาษีวิศวามิตรตื่นก่อนดวงตะวัน ยืนมองพระรามที่ยังหลับไหลอยู่ภายใต้ลำแสงแรกแห่งรุ่งอรุณ ฤาษีวิศวามิตรส่งเสียงเรียกสององค์ชายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเช่นเดิม เจ้าชายทั้งสองกลับคืนจากภวังค์ ส่งยิ้มให้ท่านมุนี ลุกขึ้นเดินลุยลงไปอย่างลำน้ำ ยืนอยู่ในน้ำลึกระดับเอวเพื่อบูชาสุริยเทพ แล้วจึงกลับขึ้นมาคำนับคุรุวิศวามิตร ท่านมุนีก็ให้พร ทั้งสามก็ออกเดินทางต่อ กลุ่มผู้เดินทางมาถึงจุดที่ทัศนียภาพตรงหน้างดงามมหัศจรรย์ยิ่ง คือจุดที่แม่น้ำสรายุรวมกับแม่น้ำคงคา แม่น้ำทั้งสองยามรวมตัวกัน ช่างพราวระยับงามจับตาหาที่เปรียบไม่ได้ กระทั่งฤาษีวิศวามิตรเองถึงกับต้องแย้มยิ้ม องค์รามถามด้วยความปิติ ทุกคนผู้มองเห็นอาสมฤาษีที่มาแสวงธรรมเรียงรายอยู่ริมฝั่ง มองคล้ายจุดเล็กๆนับแสนล้าน ณ จุดที่สายน้ำศักดิ์สิทธิ์สองสายมาบรรจบกัน เป็นสถานวิเวกอันยิ่งใหญ่ที่เป็นที่รวมธรรมของผู้แสวงมากมายมหาศาล ณ จุดนี้แม่น้ำสรายุเข้ามารวมกับแม่น้ำคงคาที่รินหลั่งออกมาจากกลุ่มดาวเบื้องบนนั่นเองครับ องค์รามถามด้วยความปิติ ที่นี่เป็นอาสมของผู้ใด มาดว่าข้ายืนอยู่ไกลถึงเพียงนี้ยังสามารถสัมผัสกระแสอันศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่ ท่านมุนีจึงตอบว่า อาสมที่เจ้าเห็นก่อตั้งมาเนิ่นนานยิ่ง ครั้งหนึ่ง มหาศิวะเคยมานั่งบำเพ็ญเพียร ปารวตีธิดาแห่งเขาหิมาลัยได้มาพบพระองค์เข้า ครานั้น กามเทพซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นอารูปไปแล้ว ยังมีร่างกายและใบหน้าครบถ้วน กามเทพมาเที่ยวเล่น เมื่อเห็นปารวตีและพระศิวะ จึงรีบยิงศรดอกไม้ปักอกมหาเทพ ภายใต้มนต์แห่งศร พระศิวะเห็นใบหน้าปารวตี จึงตกหลุมรักนางในทันที ครั้นภายหลังตระหนักกามเทพบังอาจแผลงศรใส่ จึงเบิกพระเนตรที่สามเผาผลาญเทพแห่งความรักจนมอดไหม้เป็นจุณในอารูปเป็นพริบตา จากนั้นสายลมได้พัดพาเถ้าอังคารของกามเทพปลิวคลุ้งไปทั่วแคว้นอังคะ ชื่อของแคว้นจึงได้นามว่าอนังคะ จากกามเทพผู้ไม่เหลือแม้รูปกายในปัจจุบัน เหล่าฤาษีที่บำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ ล้วนเป็นผู้บูชาพระศิวะ อาสมแห่งนี้ได้ชื่อว่ากามอาสม อันเป็นอาสมที่พระศิวะพบรักกันนับแต่นั้นเป็นต้นมา พวกเราไปพบมุนีเหล่านี้กันเถิด เพราะท่านทั้งหลายล้วนมองเห็นการมาของพวกเราด้วยญาณมานานแล้ว ปราชญ์มุนีเหล่านี้รู้ดีกว่าตัวพระรามเองด้วยซ้ำว่า เจ้าชายแห่งอโยธยาเคยเป็นผู้ใดมาในอดีตชาติ และถือกำเนิดมาในปัจจุบันด้วยเหตุใด ฤาษีวิศวามิตรและองค์ชายทั้งสอง ตัดสินใจพำนักร่วมกับดาบส ณ ริมฝั่งที่แม่น้ำสองสายมาบรรจบ พระพรหมฤาษีและเหล่ามุนีพร้อมใจเลี้ยงดูสองกษัตริย์ด้วยเรื่องราวแห่งกาลเวลาที่ไหลมาจากความทรงจำในกฤดายุและไตรดายุค โดยเฉพาะเรื่องราวอันสุดล้ำอย่างคาดของมหาศิวเทพ หลังจากคณะเดินทางนอนหลับพักผ่อนเป็นที่ดีแล้ว ก็ข้ามแพไปยังอีกฝั่ง จุดที่กำลังพายข้าม พระรามร้องถามแทรกเสียงคำรามของกระแสน้ำว่า นั่นเป็นเสียงสิ่งใดท่านฤาษี ฤาษีวิศวามิตรตอบว่า เสียงแม่น้ำสรายุโถมซัดเข้าหาขุนเขาจากทะเลสาบมนัสที่พรหมเทพสร้างขึ้นด้วยดวงจิต ณ จุดแห่งเสียงสะท้อนนี่เองเป็นจุดที่แม่น้ำสรายุมารวมกับแม่น้ำคงคา ที่ไหลลงมาจากสวงสวรรค์ พวกเจ้าจงไปคารวะแม่น้ำทั้งสองเถิด เนื่องเพราะแม่น้ำทั้งคู่คือเทวนารี พระนางจะอวยชัยให้พรกับพวกเรา เมื่อไปถึงยังอีกฟากฝั่งและเดินต่อไปจนถึงกลุ่มฤาษีที่ยังโบกมืออำลาหายลับไปกับสายตา คณะเดินทางก็เข้าสู่ป่าทันที พระรามอดมิได้ที่ต้องกล่าวขึ้นเมื่อได้เห็นผืนป่าอันรกร้าง ป่าผืนนี้อาจจะเหมาะสมสำหรับฤาษีที่เสาะหาความวิเวก หากช่างรกร้างสิ้นดี กระทั่งเสียงเพลงของนกน้อยยังฟังดูคล้ายกับเค้นมาจากลำคออย่างกังวลใจ เพราะเหตุใดป่าผืนนี้จึงไม่มีแม้ดอกไม้หรือลำธาร ใยผืนป่าจึงแปลกประหลาดยิ่งนี้ท่านอาจารย์ ฤาษีวิศวามิตรกล่าวตอบว่า ครั้งหนึ่งที่แห่งนี้ไม่ใช่ผืนป่า แต่เป็นแคว้นอันอุดมสมบูรณ์นามว่ามันทละและการุสะ ครั้งที่องค์พระอินทร์สังหารอสูรพราหมณ์ตนหนึ่ง ท่านมีความผิดต้องรับโทษจากเหล่าพราหมณ์ หากปวงฤาษีในเทวโลกได้ล้างบาปให้ท่าน ด้วยการใช้น้ำจากแม่น้ำคงคาในสวรรค์ ผืนดินแห่งนี้เป็นที่ที่น้ำเปื้อนบาปได้ไหลรดลงมา องค์อินทร์จึงร้องกล่าวแก่พระแม่ธรณีด้วยความซาบซึ้งพระคุณ ที่ยินยอมรองรับน้ำล้างบาปของพระองค์ เราขอให้พรแผ่นดินแห่งนี้จะมีแต่ความสมบูรณ์ดั่งผืนดินในเทวโลก นับจากนั้นมาแคว้นมันทละและการุสะ จึงเป็นแผ่นดินที่งดงามอุดมสมบูรณ์ เป็นที่รู้จักไปถึงสวรรค์ จนกระทั่งความหายนะได้มาเยือนในร่างของนางยักษ์ตนหนึ่ง นามว่าทัตตกะ หรือคนไทยเรียกว่ากากนาสูรนะครับ อันที่จริงแล้วนางไม่ได้ถือกำเนิดเป็นรากษสสี หากแต่เป็นลูกของยักษ์นามสุเกตุ แรกทีเดียว ยักษ์สุเกตุไร้บุตรธิดา ยักษ์ตนนี้บำเพ็ญภาวนาต่อพระพรหมเทพเพื่อขอบุตร หากพรหมเทพมิได้ประทานบุตร กลับทรงประทานบุตรีซึ่งมีพละกำลังมากเท่ากับยักษ์สีตนหนึ่งที่สามารถมี เมื่อนางทัตตกะเติบโตเป็นสาวรุ่น ยักษ์สุเกตุได้มอบนางให้บุตรของชารัชนามสุนันท์ยักษ์หนุ่มรูปงาม ในเวลาไม่นาน นางได้ให้กำเนิดบุตรนามว่ามารีต ซึ่งความตายของมันในภายภาคหน้าจะนำเกียรติภูมิมาสู่เจ้าพระราม เจ้าชายถูกเอ่ยนามมีสีหน้าประหลาดใจ หากฤาษีวิศวามิตรก็เล่าต่อว่า แต่แล้วสุนันทยักษ์ก็มาตายเสียเมื่อมารีตถือกำเนิด ทำความเสียใจให้กับนางทัตตกะยิ่ง นางดื่มน้ำหมักดองในป่าจนเมามาย ปล่อยผมเผ้ายาวเหยียดรุงรัง อุ้มลูกไปอย่างอาสมฤาษีอาคัสยะอย่างเสียสติ นางยั่วยวนฤาษีจนท่านโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ฤาษีอาคัสยะขึ้นมาสาปนาง นางหญิงชั่ว เจ้าจงกลายเป็นรากษสีอัปลักษณ์จากนี้ไป ความงามที่เคยมีจงกลายเป็นอดีต เจ้าต้องกินเนื้อเป็นอาหารเป็นที่จงชังของสัตว์โลก ทันทีที่คำสาปเปล่งออกมา ร่างงามระงมของนางก็กลายเป็นร่างยักษ์สีไปในทันที นางทัตตกะหรือกากนาสูรวิ่งหนีเตลิดออกจากอาสมไปอย่างลำห้วยในป่า หัวใจนางร้อนแรงด้วยเพลิงปรารถนาพิสดาร เมื่อชะโงกหน้าดูในถ้ำ เงาที่มองมากลับไม่ใช่ใบหน้าที่งดงามเหมือนเดิม แต่เป็นใบหน้าอันน่าเกลียดของนางรากษสี น่าหวาดกลัว จนกระทั่งไม่มีมนุษย์หน้าไหนหรือสัตว์ป่าตัวใด หาญกล้าเข้ามากล้ำกลายในพื้นที่นี้อีก นางกากนาสูรหรือทัตตกะ อาศัยราวหนึ่งโยชน์ครึ่งห่างจากที่นี่ ดื่มเลือดสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่พลัดหลงมาเป็นอาหาร ตามคำสาปของฤาษีอาคัสยะ บุตรของนางเติบโตขึ้นแล้วหนีไป นางจึงต้องอยู่อย่างเดียวดายอย่างทรมานใต้ต้นไม้ มีเพียงแสงจันทร์สาดส่องขึ้นมาตามช่องระหว่างกิ่งใบ รอคอยรับการปลดปล่อย อ้าว แล้วทำไมในหนังมันอยู่กับมารีศและสุภาหุล่ะครับ ฮะ นี่เป็นต้นฉบับนะคะ อย่าคิดมาก แล้วฤาษีวิศวามิตรก็กล่าวต่อไปว่า คำทำนายกล่าวไว้ว่า เจ้าจะเป็นผู้ปลดปล่อยนาง จงอย่ายั้งมือไม่เข่นฆ่าเพียงเพราะว่านางเป็นผู้หญิง เจ้าจะต้องเข้าใจ นางเป็นมารร้าย เจ้าต้องกำจัดนางให้พ้นไปจากป่า พระรามค้อมคำนับพร้อมยิ้มอย่างอ่อนโยนว่า เมื่อพระบิดาส่งข้าให้มากับท่าน บิดากล่าวแก่เราสองพี่น้อง ให้ทำหน้าที่กับพระมุนีเฉกเช่นนี้ ข้าพเจ้าก็ต้องทำตามคำสั่งพระบิดาแน่นอน ข้าไม่มีทางขัดคำสั่งท่านเด็ดขาด กล่าวจบ พระรามก็เบือนพระพักตร์หันไปคว้าธนูที่พาดอยู่บนไหล่แล้วยกขึ้น ดึงสายที่ขึงไว้จนตึงเพื่อให้เสียงสะท้อนดังก้องไปทั่วผืนป่า ตรงหน้าองค์รามเป็นเนินเขาเตี้ยๆ โผล่ขึ้นจากป่าไม้รกชัด จากที่ตรงนั้น ฤาษีวิศวามิตรและเจ้าชายทั้งสองได้ยินเสียงคำรามประหลาด นางราชสีแปลกใจยิ่ง มีผู้ใดหาญกล้าบุกเข้ามาในป่าของนาง จึงประกาศก้องอย่างโง่เขลา ฮ่า นางทัตตกะคำราม ก้องคล้ายเสียงนางเสือโคร่ง เดินข้ามเนินเพื่อดูร่างมนุษย์ที่กล้ามาท้าทายนาง ใบหน้าทัตตกะเต็มไปด้วยดินโคลน มีทั้งคราบน้ำลาย คราบเลือดแห้งอันน่ารังเกียจ ดวงตาสีแดงสดลุกโพลง ริมฝีปากเหยียดแสยะยิ้มเผยให้เห็นเขี้ยวยาวโง้ง เส้นผมกระเซาะกระเซิงรุงรังสกปรก มือทั้งสองข้างยกขึ้นด้วยท่าทางมาดร้าย ร่างของนางมิได้เล็กไปกว่าเนินเขาที่เหยียบอยู่ ครั้นเห็นชัดผู้บุกรุกเป็นใคร นางก็ยิ่งคำรามอย่างพิศวง นอกจากเสียงกรีดร้องอันน่าขนพองสยองเกล้าก็ไม่กล่าวคำวาจาใด นางก้มลงหยิบก้อนหินก้อนดินเต็มมือขว้างไปยังฤาษีวิศวามิตรกับเจ้าชายทั้งสอง หวังให้ผู้บุกรุกต้องหวาดกลัวจนวิ่งหนีลนลาน แต่ทว่าฤาษีวิศวามิตรกลับยกมือขึ้น ร่ายมนต์เสียบทะลุเข้าไปยังหัวใจอันดำมืดมิดของนาง ดุจศัสตราวุธเปลวเพลิง นางคำรามอย่างเจ็บปวด จากนั้นก็ก้มลงไปหยิบหินขนาดเท่าตัวคนหมายทุ่มไปยังพวกมนุษย์ แต่ก็ไม่ได้กระทำได้ พระรามยกคันธนูในมือขึ้น ด้วยลูกศรที่คมกริบ พระรามก็ตัดแขนนางขาดสะบั้นจนถึงข้อศอก ก้อนหินในมือนางร่วงลงบนเท้า นางทัตตกะกรีดร้องลั่น ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด แล้วพระลักษณ์ก็ยิงศรซ้ำ เล็งไปที่จมูกและหูของนางด้วยความสนุกสนาน ลูกศรตัดจมูกและหูของนางแหว่งวิ่น โอ้ตายโหดจังเลย ทำให้มีเลือดออกมาไหลนองหน้า นางทัตตกะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด นางหายตัวไปด้วยมนต์มายาก่อนที่ผู้ใดจะสามารถทำร้ายนางได้ต่อ แม้มองไม่เห็นร่าง กลุ่มมนุษย์ยังได้ยินเสียงแกรกกรากคลืดคลาด นางทัตตกะพยายามพาร่างอันเจ็บปวด ลงมือกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และแล้วก้อนหินน้อยใหญ่ก็ร่วงพลูออกมาดุจห่าฝน คล้ายๆเมเทโอนะครับ นางทัตตกะพยายามสู้กับกลุ่มมนุษย์กระจ้อยร่อยด้วยวิธีเดิม แต่ทว่า องค์รามและอนุชาปีนตามขึ้นมาถึงกลางเนินเขา น้าวศรยิงอีกครั้ง เสียงกรีดร้องของนางดังขึ้นอีกครา นับเป็นครั้งสุดท้ายก่อนหยุดลงอย่างสนิทด้วยเสียงครืนสนั่นคล้ายต้นไม้ล้มคว่ำ ทัตตกะยังคงสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว ลมปราณเริ่มขาดห้วงพร้อมๆกับความกลัวและเจ็บปวดจากรอยแผลฉกรรจ์แต่แล้ว นางกลับทะลึ่งกายลุกพรวดขึ้นมาอีก ด้วยพละกำลังเฮือกสุดท้าย นางทัตตกะถอนต้นไม้ใกล้สุด เดินโงนเงียนเข้าหากลุ่มมนุษย์ทั้งสามอย่างอาฆาตแค้น ก่อนที่นางจะได้ทุ่มต้นไม้ พระราม น้าวศรรออยู่ก่อน ลงนั่งชันเข่าเล็งไปอย่างตรงหน้า ปล่อยลูกธนูแล่นวือกแหวกกลางอากาศอย่างรวดเร็ว ทะลุกลางหัวใจร่างมหึมาอย่างไม่พลาดเป้า นางยักษ์สูดหายใจดังฟืดใหญ่ ก่อนล้มตึงลงราวกับภูเขาหิมะถล่ม แล้วกลิ้งมานอนนิ่งสนิทอยู่แทบเท้าของวิศวามิตร ร่างมหึมากลับกลายเป็นร่างใบหน้าสวยงามและมีความยินดีจากการหลุดพ้นชั่วนิรันดร์ นางทัตตกะสิ้นลมแล้ว แสงสว่างชนิดหนึ่งพลันลุกวาบทั่วแนวป่า เสียงประหลาดดังขึ้นดังลำแสงกล่าวต่อฤาษีวิศวามิตรว่า เราขออวยพรท่านพรหมฤาษีที่นำบุตรผู้กล้าของท้าวทศรถมาชำระล้างสถานที่แห่งนี้ให้บริสุทธิ์อีกครั้ง องค์รามเราขออวยพรให้พวกเจ้าเดินทางอย่างปลอดภัย เนื่องเพราะยังมีการเดินทางอีกมากมายรอคอยอยู่เบื้องหน้า ฤาษีวิศวามิตรกล่าวอย่างแผ่วเบา บุรุษที่คุยด้วยก็คือพระอินทร์ เจ้าชายทั้งสองคุกเข่าลงรับพรจากเทวราช ฤาษีวิศวามิตรประคองทั้งสองให้ลุกอย่างนุ่มนวลและภาคภูมิ ฤาษีวิศวามิตรตระเตรียมการพักผ่อนสำหรับราตรีนั้นขึ้นกลางป่า พร้อมพระรามพระลักษณ์ พักอยู่ข้างกาย เมื่อนางทัตตกะ หรือนางกากนาสูรสิ้นลมแล้ว ผืนป่าที่เคยเหมือนถูกสาปก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ฤาษีวิศวามิตรกล่าวอย่างปิติว่า เรายินดีเหลือเกิน เราสมควรมอบของขวัญให้เจ้าในวันนี้ พระรามตอบว่า ท่านได้ให้พรพวกเราแล้ว ยังมีของขวัญใดเหนือกว่าพรประเสริฐของท่านครูอีกเล่า ฤาษีวิศวามิตรตอบว่า ยังมี สำหรับสองกษัตริย์ที่กำลังยืนอยู่หน้าธรณีประตูของชีวิต ของขวัญที่ประเสริฐกว่าพรคืออาวุธแห่งเทวะ มันจะช่วยให้เจ้าพิชิตศัตรูที่เหนือกว่านางทัตตกะตนนี้ในวันหนึ่ง อาวุธเช่นนี้เหมาะสำหรับผู้อ่อนน้อมถ่อมตน ราม เจ้าถือกำเนิดมาเพื่อรับหน้าที่นี้โดยเฉพาะ บัดนี้เรามั่นใจเจ้าจะเป็นผู้ใด มีเพียงเจ้าที่จะสามารถสังหารนางยักษ์ทัตตกะลงได้ มาที่นี่เถิด มานั่งตรงนี้กับเรา เมื่อพระรามนั่งลงหันหน้าไปทางทิศบูรพา ฤาษีวิศวามิตรจึงสอนศิษย์เอกด้วยมนต์เรียกสัตราวุธสวรรค์ ท่านฤาษีได้รับอาวุธนี้จากศิวเทพ เนื่องเพราะตอนนั้นท่านฤาษียังเป็นนักรบ และเป็นกษัตริย์ เมื่อพระรามร่ายมนต์ลึกลับเรียกอาวุธตามคำสอน สัตราวุธก็ปรากฏขึ้น กึ่งกลางระหว่างโลกที่สัมผัสได้และโลกประสาทสัมผัส ภูตสัตราวุธก็ปรากฏร่างขึ้น ณ กึ่งกลางระหว่างโลกที่สัมผัสได้ และโลกที่ไร้ประสาทสัมผัส โปร่งใสดุจแก้วมณี ดวงตาภูตบางตนเปล่งประกายเพลิงสีน้ำเงิน บางตนก็มีปอยผมเป็นเปลวสีเขียวบิดมวนอยู่รอบๆ ภูตสัตรากล่าวต่อพระรามว่า บัดนี้พวกข้าเป็นทาสท่าน และจะปรากฏต่อท่านเมื่อท่านต้องการ องค์รามตอบว่าจงสถิตอยู่ในใจพวกเรา จนกว่าเราจะเรียกใช้พวกท่าน จบคำร่างเหล่านั้นก็มลายรวมเป็นหนึ่ง พุ่งวาบเข้าสู่ดวงจิตของพระรามในทันที วรกายของเจ้าชายรามเรืองแสงขึ้นเล็กน้อย ก่อนฤาษีวิศวามิตรกล่าวต่อไปว่า มาดว่าลักษณ์อาจจะไม่ใช่เอกบุรุษยิ่งใหญ่เช่นเจ้า หากลักษณ์ยังสมควรได้รับมนต์แห่งสัตราวุธนี้ เนื่องเพราะความถ่อมตนและภักดี อันเป็นคุณสมบัติอันยิ่งใหญ่ การอุทิศตนต่อพระเชษฐาเยี่ยงนี้ ย่อมมิอาจพบพานได้อีกทั่วพิภพจบแดน ราม เจ้าจงแบ่งปันสิ่งที่เราสอนให้น้องชายเจ้าเถิด พระรามก็ถ่ายทอดมนต์ทุกบทที่ร่ำเรียนจากฤาษีวิศวามิตรให้กับพระลักษณ์อย่างไม่หวงแหน ภูตศาสตราก็ปรากฏตัวต่อหน้าพระลักษณ์ และทุกสิ่งก็เป็นไปตามที่พระเชษฐาสอนทุกประการ